ดินแดนอาทิตย์อุทัย ชื่อที่สะท้อนภาพของประเทศที่แสงแรกของวันสาดส่องก่อนใคร มนต์เสน่ห์ของประเทศญี่ปุ่นไม่ได้มีเพียงทัศนียภาพอันงดงาม แต่ยังรวมถึงเรื่องราววิถีชีวิต และวัฒนธรรมที่สั่งสมมายาวนานนับพันปี ซึ่งหล่อหลอมให้ประเทศนี้มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ยากจะหาใครเหมือนจากอดีตสู่ปัจจุบันญี่ปุ่นได้ก้าวข้ามผ่านยุคสมัยต่างๆมากมาย แต่ละช่วงเวลาได้ทิ้งร่องรอยและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ศาสนา ชินโตและพุทธศาสนาที่หยั่งรากลึกได้กำหนดกรอบความคิดและคุณค่าของผู้คน ในขณะที่ศิลปะการต่อสู้ซามูไรและการปกครองแบบศักดินาได้สร้างระบบระเบียบทางสังคมที่เข้มแข็ง เรื่องราวของซามูไรนักรบผู้กล้าหาญยังคงเป็นที่กล่าวขานและสร้างแรงบันดาลใจ แม้ในยุคสมัยที่ดาบถูกแทนที่ด้วยเทคโนโลยี แต่จิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่น ซื่อสัตย์และจงรักภักดี ยังคงสืบทอดอยู่ในสายเลือดของชาวญี่ปุ่น วัฒนธรรมการกินของประเทศญี่ปุ่น ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ตั้งแต่ซูชิและซาชิมิที่เน้นความสดใหม่ของวัตถุดิบ ไปจนถึงราเมง และอุด้งที่อบอวลไปด้วยน้ำซุปเข้มข้น อาหารแต่ละจานไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งที่เติมเต็มความอิ่มท้อง แต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความพิถีพิถัน และความเคารพต่อธรรมชาติ พิธีชงชาอันเป็นเอกลักษณ์ แสดงให้เห็นถึงความสงบความเรียบง่าย และความใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอนมีความหมายแฝงเร้นอยู่ การดื่มชาจึงไม่ใช่แค่การดับกระหาย แต่เป็นการฝึกฝนจิตใจให้สงบและอยู่กับปัจจุบัน การแต่งกายด้วยชุดกิโมโนก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่นที่งดงามและสง่างาม ลวดลายและสีสันที่ประดับบนผืนผ้า ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสวยงาม แต่ยังสื่อถึงฤดูกาลและโอกาสต่างๆ อีกด้วยเทศกาลต่างๆที่จัดขึ้นตลอดทั้งปี ก็เป็นช่วงเวลาที่ผู้คนได้มารวมตัวกัน เฉลิมฉลอง และสืบสานประเพณีอันดีงาม ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลชมดอกซากุระ เทศกาลโอโบ้ง หรือเทศกาลปีใหม่ ล้วนเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขและความอบอุ่น นอกจากวัฒนธรรมดั้งเดิมแล้ว ญี่ปุ่นยังเป็นประเทศที่เปิดรับเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ รถไฟความเร็วสูงชินคันเซ็น หุ่นยนต์ที่สามารถสื่อสารและทำงานร่วมกับมนุษย์ และเกมอนิเมะที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก ล้วนเป็นผลผลิตจากความคิดสร้างสรรค์และเทคโนโลยีล้ำสมัยของญี่ปุ่น แต่ถึงแม้จะมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างมาก ประเทศญี่ปุ่นก็ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้ได้อย่างเหนียวแน่น วัดวาอารามเก่าแก่ ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์ และสวนญี่ปุ่นที่สวยงาม ยังคงเป็นสถานที่ที่ผู้คนใช้พักผ่อนหย่อนใจ และสัมผัสถึงความสงบ ความสะอาด และความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็เป็นสิ่งที่โดดเด่นของสังคมญี่ปุ่น ผู้คนให้ความสำคัญกับการรักษาความสะอาดทั้งในที่สาธารณะและที่ส่วนตัว การทิ้งขยะเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างระมัดระวัง และการเคารพสิทธิส่วนบุคคลก็เป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญ การศึกษาของประเทศญี่ปุ่น ก็เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ระบบการศึกษาที่เน้นการพัฒนาทั้งความรู้และคุณธรรม ได้สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ และสามารถแข่งขันได้ในระดับโลก แม้ว่าประเทศญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้า แต่ก็ยังคงเผชิญกับความท้าทายต่างๆ เช่น ปัญหาประชากรสูงอายุอัตราการเกิดที่ลดลง และความกดดันทางเศรษฐกิจ แต่ด้วยจิตวิญญาณแห่งความมุ่งมั่นและความสามารถในการปรับตัว ประเทศญี่ปุ่นก็พร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายเหล่านี้ และสร้างอนาคตที่สดใสต่อไป ความงดงามของธรรมชาติก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดึงดูดผู้คนให้มาเยือนประเทศญี่ปุ่น ภูเขาไฟฟูจิที่สง่างาม ทะเลสาบที่ใสสะอาด และป่าไม้ที่เขียวชอุ่มล้วนเป็นทัศนียภาพที่สร้างความประทับใจให้กับผู้มาเยือน ฤดูกาลที่แตกต่างกัน ก็สร้างความสวยงามที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลา ในฤดูใบไม้ผลิ ดอกซากุระจะบานสะพรั่งทั่วประเทศ ในฤดูร้อนจะมีการจัดเทศกาลดอกไม้ไฟที่ยิ่งใหญ่ ในฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเหลือง และส้มและในฤดูหนาวหิมะจะปกคลุมทั่วทั้งภูเขา การเดินทางในประเทศญี่ปุ่น ก็เป็นเรื่องที่สะดวกสบายและปลอดภัย ระบบขนส่งสาธารณะที่มีประสิทธิภาพ ทำให้การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เป็นเรื่องง่าย รถไฟรถบัสและเรือเฟอร์รี่เชื่อมโยงเมืองต่างๆ เข้าด้วยกัน และช่วยให้ผู้คนสามารถสำรวจประเทศได้อย่างทั่วถึง ความมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของคนญี่ปุ่น ก็เป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว ชาวญี่ปุ่นพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและต้อนรับผู้มาเยือนด้วยรอยยิ้ม และความอบอุ่น ภาษาญี่ปุ่น อาจเป็นอุปสรรคสำหรับนักท่องเที่ยวบางคน แต่ด้วยเทคโนโลยีและแอปพลิเคชันต่างๆ การสื่อสารจึงไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป และชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็พยายามที่จะสื่อสารกับนักท่องเที่ยว แม้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษได้ไม่คล่องก็ตาม ที่พักในประเทศญี่ปุ่น ก็มีหลากหลายรูปแบบตั้งแต่โรงแรมหรูหรา ไปจนถึงเรียวกังแบบดั้งเดิมโฮสเทล ราคาประหยัดและเกสต์เฮาส์อบอุ่น ผู้เข้าพักสามารถเลือกที่พักที่เหมาะสมกับงบประมาณ และความต้องการของตนเอง การช้อปปิ้งในประเทศญี่ปุ่น ก็เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น สินค้าต่างๆ มีให้เลือกมากมาย ตั้งแต่สินค้าแบรนด์เนม ไปจนถึงสินค้าพื้นเมืองของที่ระลึก และสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ความหลากหลายของวัฒนธรรม และประเพณี วิถีชีวิตที่ผสมผสานระหว่างความดั้งเดิม และความทันสมัย และความงดงามของธรรมชาติ ทำให้ประเทศญี่ปุ่นเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นการมาเยือนครั้งแรก หรือการกลับมาเยือนอีกครั้ง ประเทศญี่ปุ่นก็พร้อมที่จะมอบประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และสร้างความทรงจำที่ดีให้กับทุกคน หลังจากดื่มด่ำกับการช้อปปิ้งแล้ว การเดินทางในประเทศญี่ปุ่นก็สะดวกสบาย และมีประสิทธิภาพสูง ระบบขนส่งสาธารณะมีความครอบคลุมและตรงต่อเวลา ทั้งรถไฟรถบัส และรถไฟใต้ดิน ทำให้การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เป็นเรื่องง่ายดายโดยเฉพาะรถไฟชินคันเซ็นหรือรถไฟหัวกระสุน เป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาด เพราะจะช่วยให้คุณเดินทางข้ามเมืองได้อย่างรวดเร็วและสะดวกสบาย นอกจากนี้ การเช่ารถยนต์ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ สำหรับผู้ที่ต้องการสำรวจพื้นที่ชนบท หรือสถานที่ที่เข้าถึงยาก เมื่อพูดถึงอาหารการกิน ประเทศญี่ปุ่นมีชื่อเสียงในด้านอาหารที่อร่อย และมีคุณภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นซูชิราเมงเทมปุระ หรืออาหารไคเซกิ ซึ่งเป็นอาหารชุดแบบดั้งเดิม แต่ละเมนูล้วนปรุงแต่งอย่างพิถีพิถัน และใช้วัตถุดิบที่สดใหม่ตามฤดูกาล นอกจากนี้ การลองชิมอาหารท้องถิ่นตามภูมิภาคต่างๆ ก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ เพราะแต่ละท้องถิ่นก็มีเมนูพิเศษ และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง นอกจากอาหารคาวแล้ว ขนมหวานของประเทศญี่ปุ่นก็น่าลิ้มลองไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเป็นโมจิไดฟุกุ หรือขนมอื่นๆ ที่ทำจากถั่วแดงและแป้งข้าวเหนียว ขนมเหล่านี้มักจะมีรสชาติหวานละมุน และมีเนื้อสัมผัสที่นุ่มหนึบ และมักจะเสิร์ฟพร้อมกับชาเขียวร้อนร้อนซึ่งช่วยเพิ่มความสดชื่นและผ่อนคลาย ประเทศญี่ปุ่นยังมีเทศกาลและงานเฉลิมฉลองมากมายตลอดทั้งปี ซึ่งแต่ละเทศกาลก็มีเอกลักษณ์และประเพณีที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่เทศกาลชมดอกซากุระในฤดูใบไม้ผลิ เทศกาลโอโบ้งในฤดูร้อนไปจนถึงเทศกาลปีใหม่ในฤดูหนาว เทศกาลเหล่านี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้สัมผัสวัฒนธรรม และประเพณีของประเทศญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิด และได้ร่วมสนุกกับชาวบ้าน การเข้าชมวัดและศาลเจ้าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนประเทศญี่ปุ่น วัดและศาลเจ้าเหล่านี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวญี่ปุ่นให้ความเคารพและศรัทธา และมักจะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามและโดดเด่น นอกจากนี้ การเดินเล่นในสวนญี่ปุ่นก็เป็นประสบการณ์ที่น่ารื่นรมย์สวนญี่ปุ่นมักจะได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน โดยมีการจัดวางต้นไม้หินและน้ำ ให้มีความสมดุลและกลมกลืนกัน ทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกสงบและผ่อนคลาย ศิลปะและวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่น มีความหลากหลายและน่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นการชมการแสดงคาบุกิ การชมการแสดงหุ่นกระบอกบุนรากุ หรือการชมพิธีชงชา แต่ละรูปแบบศิลปะก็มีประวัติศาสตร์และเรื่องราวที่น่าสนใจ และสะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมและประเพณีของประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ การเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์และหอศิลป์ก็เป็นวิธีที่ดีในการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และศิลปะของประเทศญี่ปุ่นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบธรรมชาติ ประเทศญี่ปุ่นมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติมากมายที่น่าสนใจ ตั้งแต่ภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไปจนถึงอุทยานแห่งชาติที่มีป่าไม้ น้ำตก และทะเลสาบที่สวยงามการเดินป่าปีนเขา หรือล่องเรือในอุทยานแห่งชาติ เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้คุณได้สัมผัสความงามของธรรมชาติอย่างใกล้ชิด ประเทศญี่ปุ่นยังเป็นที่ตั้งของเมืองที่มีชื่อเสียง และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เช่นโตเกียว เมืองหลวงที่ทันสมัย และมีชีวิตชีวา เกียวโต เมืองหลวงเก่าที่มีวัดและศาลเจ้ามากมาย และโอซาก้า เมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องอาหารอร่อยและบรรยากาศที่เป็นกันเอง การเยี่ยมชมเมืองเหล่านี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้สัมผัสวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นในแง่มุมต่างๆ การเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นเล็กน้อยก่อนเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น จะช่วยให้คุณสามารถสื่อสารกับชาวบ้านได้ง่ายขึ้น และจะทำให้การเดินทางของคุณสนุกสนานและราบรื่นยิ่งขึ้น นอกจากนี้การเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมและประเพณีของประเทศญี่ปุ่น จะช่วยให้คุณเข้าใจและเคารพวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่น คลิปวิดีโอนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลที่ได้นำเสนอไปจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่กำลังวางแผนเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น และจะช่วยให้คุณได้รับประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และสร้างความทรงจำที่ดีในประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกด้วยความอบอุ่นและไมตรีจิต ประเทศญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นบนท้องถนน ในรถไฟหรือในสถานที่สาธารณะต่างๆ คุณจะพบว่าทุกอย่างสะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย การรักษาสิ่งแวดล้อมและความสะอาดเป็นสิ่งที่ชาวญี่ปุ่นให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวควรให้ความร่วมมือด้วย การพักผ่อนในออนเซ็นหรือบ่อน้ำพุร้อน เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่น ออนเซ็นมีสรรพคุณในการบำบัดและผ่อนคลาย และเป็นสถานที่ที่ชาวญี่ปุ่นนิยมมาพักผ่อนและผ่อนคลายความเครียด นอกจากนี้การสวมชุดยูกาตะ ซึ่งเป็นชุดคลุมอาบน้ำแบบญี่ปุ่น ก็เป็นประสบการณ์ที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาพักผ่อนในออนเซ็น ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีความปลอดภัยสูง อัตราการเกิดอาชญากรรมต่ำ และชาวญี่ปุ่นส่วนใหญ่มีความซื่อสัตย์และมีน้ำใจ อย่างไรก็ตาม การระมัดระวังทรัพย์สินส่วนตัว และการหลีกเลี่ยงการเดินทางในพื้นที่เปลี่ยวในช่วงเวลากลางคืน ก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพื่อความปลอดภัยของตนเอง ประเทศญี่ปุ่นมีกฎหมายและข้อบังคับที่นักท่องเที่ยวควรทราบ เช่น กฎหมายเกี่ยวกับการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ และการทิ้งขยะ การปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับเหล่านี้ จะช่วยให้คุณหลีกเลี่ยงปัญหาและสร้างความประทับใจที่ดีให้กับชาวญี่ปุ่น การเดินทางในประเทศญี่ปุ่น อาจมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แต่ก็มีวิธีที่จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้ เช่น การเลือกที่พักราคาประหยัดการใช้บริการขนส่งสาธารณะ และการรับประทานอาหารในร้านอาหารท้องถิ่น นอกจากนี้การซื้อ Japan Rail Pass ซึ่งเป็นตั๋วรถไฟแบบเหมาจ่าย ก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางด้วยรถไฟเป็นจำนวนมาก ประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีเสน่ห์และความน่าสนใจมากมาย การมาเยือนประเทศญี่ปุ่นเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร และจะทำให้คุณได้สัมผัสวัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของชาวญี่ปุ่นอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะเดินทางมาคนเดียวกับเพื่อนหรือกับครอบครัว ประเทศญี่ปุ่นก็พร้อมที่จะมอบประสบการณ์ที่น่าประทับใจ และสร้างความทรงจำที่ดีให้กับคุณ คลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณตัดสินใจเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น และได้สัมผัสความงดงามและความน่าสนใจของประเทศนี้ด้วยตัวคุณเอง ประเทศญี่ปุ่นรอคอยการมาเยือนของคุณอยู่เสมอ ดังนั้นสรุปได้ว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นดินแดนแห่งความมหัศจรรย์ ที่ผสานความเก่าแก่และความทันสมัยเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ตั้งแต่เรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันยาวนาน สังคมที่มีระเบียบวินัยวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ ไปจนถึงสาระความรู้และเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ควรทราบก่อนการเดินทาง ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นองค์ประกอบที่ทำให้การเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ การเคารพกฎหมายและวัฒนธรรมท้องถิ่น การวางแผนค่าใช้จ่ายอย่างรอบคอบ และการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คือเคล็ดลับสำคัญที่จะทำให้การเดินทางของคุณราบรื่น และเต็มไปด้วยความสุข ประเทศญี่ปุ่นไม่ได้เป็นเพียงแค่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นประสบการณ์ที่จะเปลี่ยนมุมมอง และสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคู่มือและแรงผลักดันให้คุณออกเดินทางไปสำรวจความงดงาม และความน่าสนใจของประเทศ ญี่ปุ่นด้วยตัวคุณเอง ประเทศญี่ปุ่น รอคอยที่จะต้อนรับคุณด้วยความอบอุ่น และมอบประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าคุณจะสนใจในประวัติศาสตร์ ศิลปะอาหาร หรือธรรมชาติประเทศญี่ปุ่น มีทุกสิ่งสำหรับทุกคน ขอให้การเดินทางของคุณเต็มไปด้วยความสุขและความทรงจำอันแสนพิเศษ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย